สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมยี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดัมซิ่งครับ โอ้วันนี้เรามาที่เอ่อ บ้านอะไรเนาะนี่ บ้านไพศาลบ่ รถนี่เยอะแยะมากมายเลยพี่น้อง อู้ให้ตายสิ ให้เยอะให้เยอะ อู้พี่น้องเอ้ย ทำไมรถมันเยอะอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าทีมไหนจะเป็นทีมไหนนอนี่ โอ้ โอ้โห มีแต่รถหล่อๆเลยครับพี่น้อง มองไปนี่เหมือนกับมดเลยครับ <laughs> โอ้ลูกพี่ติดกระบะเต็มกระบะแล้วนะนะ <laughs> ให้ตายสิ รถนี่เยอะมากครับ ทางขึ้นทางลงก็เยอะนะพี่น้อง ฝั่งโน้นก็มีครับนุ่น ฝั่งโน้นก็มีครับ โอ้ วันนี้อากาศดีครับ ฝนรินริน ไปแล้วครับ โอ้ รถรอมาแล้วครับพี่น้อง ฮีโน่เมก้าอู้ รอจัดครับคันนี้ บารมีตายาย โอ้โห สุดยอดเลยไหม แล้วโอ้ โอ้ หอนดีมากเลย ป๊าบ เอา มิมล้อเหล็กมาอยู่เนี่ยวะเนี่ย <laughs> โอ้ รถเยอะรถแยะครับพี่น้อง ถ้านับแต่แมคโครที่เห็นจากตาตอนนี้ก็เนี่ยนะครับ แคทอยู่บนบกหนึ่งคันครับผมแล้วก็เจ้าแคท คันที่สอง แล้วก็ซานี่ สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้สิบตัวพอดีเลยไหม โอ้ <laughs> โอ้ นายาวก็มาครับงานนี้ <laughs> อี มันต้องแบบนี้สิ รถเยอะมากครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็รินรินครับ ฝนก็โรยโรยพี่น้อง <laughs> โรยโรยนี่ก็คือรินรินนะฮะ โอ้สิงควันดำนี่นั่นนะ โกเบโก้ครับ ควันขโมงเลย <laughs> ตามตูดกันมาติดๆครับ นำขบวนด้วยเอ่อฮิโน่ นายยักษ์ครับพี่น้อง โอ้ขึ้นบ่อแบบนิ่มๆตอนนี้เริ่มลื่นแล้วครับ <laughs> เอา พี่ร็อกกี้ถอยเกียร์ก่อน <laughs> ตั้งลำไปก่อนพี่น้องตอนนี้ก็ทางก็เริ่มลื่นแล้วนะ เอ้ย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 โอ้ อัดกันเต็มกล่องเลยครับพี่น้อง ภูสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับคันนี้ร็อกกี้นะฮะ หรือว่ารถแห่ภูสิทธิ์ ออนทัวร์ <laughs> โอ้โห ฮีโน่เมกาซีรีส์ห้าร้อยครับ สีน้ำเงินนี่ โอ้รถไฟนอกรางนี่รอจัดครับพี่น้อง มีแต่คันรอๆครับ เสียสันอยู่ไหนนอเสียสันขับรถบอกเสียสันเมื่อกี้ ผู้สิทธิ์ อ๋อผู้สิทธิ์รถแกก็ต้องเป็นเอ่อเจ้าโกเบ ใช่ไหม แต่อันนี้สงสัยมาขนอยู่กับทีมงานหรือเปล่าไม่ได้เอาแมคโครมาด้วยหรือเปล่า ของผู้สิทธิ์เจริญทรัพย์นะ นี่ก็ไม่ทราบครับ <laughs> โอ้ โอ้โอ้ มาแบบนิ่มๆเลยครับนี่ พี่สมอเงิน โอ้สบายๆเลยครับ ตามติดๆด้วย เอ่อฮิโนเมกาครับ ซีรีส์ห้าร้อย โอ้คันนี้แม่สั่งลุยครับ <laughs> โอ้ ท่ออย่างเท่เลย โอ้นั่นไงครับพี่น้อง มองไกลๆนั่นเห็นสีชมพูชมพูนั่นไหม นั่นจะรถน้องปีใหม่แน่นอนเลย เดี๋ยวใครอยากดูน้องปีใหม่เดี๋ยวมาติดตามคลิปคลิป รอคลิปอื่นครับคลิปหน้าครับผม <laughs> เดี๋ยวพาไปไปเล่นกับน้องปีใหม่หน่อยเนาะ เฮ้ย ปีใหม่ก็มาครับงานนี้ แจ๋ว เอาพี่ร็อก พี่ร็อกครับพี่ร็อก โอ้ รถเยอะรถแยะมากเลยพี่น้อง เอ้า คันนั้นเป็นไรนั่นนะ โอ้มองไม่ทันครับเมื่อกี้ เมื่อกี้มองไม่ทันครับพี่น้องมัวแต่แพนกล้องไปหาที่อื่นครับ มองมาอีกทีนี่ เห็นเอ่อ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูหน่อยครับ พี่ร็อกครับพี่ร็อก ไม่ทราบว่าเหตุการณ์เป็นมายังไงนะมาไม่ทันครับเมื่อกี้ สวัสดีครับเป็นไรเนี่ย
เบรกไม่อยู่พี่
ฮะ
เบรกไม่อยู่
เบรกไม่อยู่มันไหลลงมาเลยบ่
ไหลเลย
โอ้ขึ้นไปไม่พ้นบ่
เพราะรถรถไอ้กระบะมาพอดี
อ๋ออู้ไหลมาจากข้างบนเลยนะ
ไหลมาจากข้างบน
ป๊าบ เอาไงทีนี้
ดีนะไม่ข้ามเมื่อกี้
เอาไงทีนี้
ไม่รู้แล้วน่าจะต้องดำเลยมั้ง
ดำเลยไหม โอ้ยัดจะนับ
ยับยับ
<laughs> โอ้เบรกไม่อยู่ครับพี่น้องพอดีขึ้นไปแล้วเจอรถกระบะครับ ไหลมาจากข้างบนเลยไหม โอ้เอียงเอียงครับเอียงเอียง
หน้ามา
เบรกเน่า
ไปโน่นไปโน่น
โอ้
เดินหน้ามา
เดินหน้าเดินหน้า โอ้มันรู้เจ
เอารถไทยมาลากมา
อืม ไม่ไม่ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น โอ้ตอนนี้ดำเอียงมากเลย เอาลงก่อนไหม โอ้ สวัสดีครับ
โอ้ยนี่มันนู่นเลยนะ
โอ้ยจอดบังจอดเลย
เอ๊ะอนุเมโมพัทยารถกระบะ
บางโมปาดมึงเลย
อ่า
โอ้ ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ
ขึ้นไปอยู่บนแล้วจะพ้นแล้ว
อืม
รถบางมันปาด
ขึ้นไปอยู่ข้างบนนั่นแล้วครับพี่น้อง
แล้วรถไถมา
พอทีนี้กำลังส่งเอ่อแรงไปแล้วรถกระบะมาพอดีครับ นี่ชะงักชะงักพอชะงักก็ลื่นลงมาเลยครับพี่น้อง
มาปาดหน้า
โอ้ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดครับ แต่ก็ดีครับไม่เป็นไร
ไม่อะไรไปตรงนู้นไหน
ฮะ
ไม่อะไรไปตรงนู้น
รถกระบะมาพอดี
อ่าก็หลบไปนู้นก็ได้
ไอ้ก็ว่าจะหลบให้ผมตั้งเลี้ยวไปแล้วไง
แต่เนี่ยมันไม่ยอมเรา
ผมเลี้ยวไปแล้วไงรถกระบะมาพอดี
โอ้
ปาดหน้าเลย
รถหนักคันนี้เบรกไม่อยู่หรอ
อืมเนาะ
จะอยู่ยังไงรถคัน
ชันด้วยเนาะ
เบรกไม่อยู่หรอ
ใช่ครับ
รถเบรกอยู่ไหนได้คันอย่างนี้เบรก
น่าแหละ
แล้วแล้วดับพอดีเลย ฮะ รถดับเลย
อ๋อดับด้วยป่ะโอ้
โอ้ยดับ
ไปเอารถไถมายัง
นั่น โอ้ไม่โกเข้ามา
ดูล้อยางนะ
อู้ คันนั้นมีตุ๊กตาด้วยไหม <laughs> นั้นมีตุ๊กตาหน้ารถด้วยไหม
ขึ้นตาหน้ารถ
โอ้ ตอนนี้ก็ตัวช่วยมาแล้วครับ พี่ร็อกพี่ร็อก <laughs> อันตรายครับแบบนี้อันตรายครับ ดีนะลงไปถ้าถ้าลงตรงเนี้ยเนี่ยโอ้โห ดีนะมันแก เอ่อไปฝั่งโน้นหน่อยเนาะ อันตรายมากเลยแบบนี้ ไม่เอาไม่ไหวครับต้องโกยดินออกก่อนพี่น้อง เพราะว่าดำไปแล้วมันเอียงมากเลย รถก็ต้องจอดรอกันเป็นแถวครับ <laughs> ดำยังไม่ลงไหม
ลงแล้วพี่ลงแล้ว
โอ้ยไม่ตรงนี้
ไป โอ้ ปลอดภัยแล้วครับตอนนี้ปลอดภัยแล้วพี่น้อง ดีนะไม่ลงมาจากฝั่งโน้นนี่ถ้าลงมาจากฝั่งโน้นนี่โอ้โห
บานมาก
บานปลายเลย ดีครับน้องเอ่อ ประคับประคองมาได้ครับ แล้วมันจะมีกองดินตรงนี้พอดีเลยแล้วมันมาติดกองดินครับ ถ้าไม่ติดกองดินนี่โอ้โห ลงสระแน่นอนเลย ก็ยังว่าเนาะ ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดครับพอดีขึ้นไปแล้วไปเจอรถกระบะครับ รถกระบะไม่ยอมหลบให้ครับ พอชะงักปั๊บรถหนักพี่น้อง ชะงักรถหนักแล้วก็ไหลแล้วครับเบรกก็เบรกไม่อยู่แล้วแหละ <laughs> เพราะว่าน้ำหนักก็ไม่ใช่ธรรมดานะ โอ้ ตอนนี้ก็เป็นนั้นว่า ปลอดภัยแล้วครับ โอ้คันนี้มีตุ๊กตาหน้ารถด้วยเมื่อกี้ อ่ะพี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่งแล้วก็เพจ Facebook มงคลซาวด์ดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับรอชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ